เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Moodeng Fruit นะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาหมัด Femto นะครับผมหรือว่าหมัดของกีฟีนะครับแล้วก็ สอนวิธีการหาผลมังกรนะครับผมแล้วก็จะแจกโค้ดด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ซึ่งโค้ดเดี๋ยวผมก็คอมเมนต์เอาไว้ให้นะครับผม โอเคนะครับผมไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับผมของอย่างแรกนะครับก็คือผลมังกรนั่นเองนะครับผม ซึ่งผลมังกรก็เป็นผลใหม่นะครับที่อัปเดตมาในอัปเดตนี้นะครับนี่ผลมังกรก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งผลมังกรนี้ก็สามารถหาได้จากการสุ่มนะครับผมสุ่มตรงนี้เลยนะ แล้วก็ใช้ตัง 250,000 ในการสุ่มนะครับ แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าเราจะได้ผลมังกรมานะครับ ซึ่งโอกาส drop ของผลมังกรเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1% นะครับผมทุกคน พอเราได้มาเราก็กดกินไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill ของผลมังกรกันนะฮะ skill Z อันนี้ผมไม่ได้อัพสายผลเลยนะครับผมแบบ สายผลเป็น0นะครับ skill Z อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราต้องการระยะให้โดนหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเราต้องการระยะให้โดนด้วยนะทุกคน ให้ตรงวงกลมมันโดนนะครับจะเป็นการปล่อย ลำแสงมังกรออกไปนะครับเป็นแบบเหมือนปล่อยไฟออกไปนะครับ บอลไฟนะฮะ ต่อไปผม skill X skill X เป็นการปล่อยกรงเล็บมังกรออกไปนะครับ ซึ่ง skill นี้ก็น่าจะใช้ฟาร์มได้ดีเลยนะครับ แต่ cooldown นานอยู่นะทุกคนสำหรับผลนี้นะครับ ต่อไปผม skill C skill C เป็นการน่าจะคำรามไหมนะครับทุกคน อุ้ย พลังอย่างเวอร์ทุกคน เนี่ยเป็นการปล่อย คลื่นอะไรไปสักอย่างนะครับ อุ้ยแต่ cooldown นานนะเนี่ย skill นี้ cooldown อย่างนานครับ อันนี้ skill F นะครับ นี่ครับ เป็นการปล่อย ลำแสงออกไปนะครับแล้วก็ระเบิดอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปผม skill F คือการบินนะครับผมอันนี้ยังไม่แบบยังไม่แปลงร่างนะครับทุกคน ก็จะมีปีกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็บินไม่ได้เร็วนะทุกคนผลแสงน่าจะเร็วกว่านะครับ ต่อไปผม skill V นี่ครับ skill V เป็นการแปลงร่างเป็นมังกรนะครับ แต่ซึ่งมังกรของแบบนี้นะครับทุกคน ถ้าเราจะเดินทางเราก็ต้องกด skill F นะครับ ก็จะบินให้นะครับ ส่วน skill ก็น่าจะเหมือนเดิมนะทุกคน ไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรไปหรอกครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมทุกคนสำหรับ skill ของ ผลมังกรนะครับผมก็ไปสุ่มหากันได้นะครับ ผมมองว่ามันก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ ในการฟาร์มของมือใหม่นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาหมัด Femto กันนะครับ โอเคนะครับผมต่อไปเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาหมัดกรีฟีดนะครับผมหรือว่าหมัดของ Femto นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะทุกคน ผมแนะนำให้ทุกคนใส่โค้ดนะครับ ตามโค้ดเราก็จะได้มา3ล้าน gem นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาในการฟาร์มนะครับผม พอเราใส่โค้ดแล้วเนี่ย อันดับแรกให้เราไปที่เกาะ ที่ตีแอตตานะครับทุกคนให้เราบินไปเลยนะ ให้เรา มาที่เกาะนี้นะครับ เกาะที่ตีแอตตานะครับผม แล้วก็ให้เรามาตีบอสแอตตานะครับทุกคน ให้เราตีไปเลยนะสำหรับบอส แอสตานะครับทุกคน ซึ่ง เราก็ตีนะครับ แล้วก็หาเป็น Orb Dark นะครับผมมาเยอะๆเลยนะครับทุกคน เอาแบบเยอะๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าคนที่ซื้อคูณ10 drop แล้วก็คูณ2เนี่ยบอกเลยว่าจะ drop ง่ายหน่อยนะครับ แต่คูณ1ก็ต้องทนฟาร์มไปนะ แต่ถ้าคนที่มีคูณ10นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าซื้อคูณ10แล้วซื้อคูณ2มันจะกลายเป็นคูณ12ไหมนะครับ แต่ถ้ากลายเป็นคูณ12นี่โคตรดีเลยนะครับ ฟาร์มแป๊บเดียวได้แน่นอนนะครับสำหรับ หมัดกรีฟีดนะครับผม โอเคนะพอเราได้ Orb Dark มาเยอะๆแล้วนะครับผมให้เราไปที่ เกาะใหม่นะครับทุกคน ซึ่งเกาะใหม่นะครับ ให้ทุกคนบินตามผมมาเลยนะครับผม นี่นะแล้วก็บินถัดไปจากเกาะอีเวนต์นะครับผมด้านหลังของเกาะอีเวนต์นะ นี่เลยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเกาะใหม่นะครับผมทุกคน แล้วก็ให้เราเอา Orb Dark มาเสกบอสนะครับผม เราก็เอา Orb Dark มานะครับ เราไม่ต้องถือ item นะทุกคนให้เรากดเสกไปเลยนะครับ นี่นะครับแล้วมันก็จะเป็นบอสกรีฟีดแบบนี้เลยนะครับ ให้เรา ตีบอสตัวนี้ไปเลยนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้ไม่ค่อยอึดนะทุกคน นี่นะครับแป๊บเดียวก็ตุยแล้วนะครับ ใช้หมัดฮาคาริก็ได้อยู่นะทุกคนสำหรับบอสตัวนี้นะครับ มันไม่ได้อึดมากนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยก็จะมีโอกาส drop อันนี้ 1% นะครับผม แล้วก็ Femto โค้ด 10% นะครับผม แล้วก็ Femto เมก 5% นะครับผม ซึ่งของก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ3อย่างนี้นะครับผมมีเป็น Femto Coat ก็คือ ผ้าคลุมของกรีฟีดนะครับผม แล้วก็ Femto Mask หน้ากากของกรีฟีดนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ พอเราได้3อย่างนี้มาแล้วเนี่ยทุกคน ให้เราไปที่ เกาะ ที่มันเป็นอีเวนต์ฮาคารินะครับทุกคนที่มันเอาไว้ทำหมัดฮาคารินะ ให้เราไปที่เกาะนั้นเลยนะครับ นี่พอเรามาเกาะนี้แล้วนะครับทุกคน ให้เรามาตีเจ้าพวก ตัวพวกนี้นะครับทุกคน เนี่ย ให้เราตีไปนะครับ จนกว่ามันจะ drop เป็น บัตรหรือว่าเลือดนั่นเองนะครับทุกคน นี่ให้เราหาเลือดมานะครับผม1อันนะ ซึ่งเลือดเนี่ยถ้าทุกคนดูคลิปที่แล้วนะครับก็น่าจะรู้วิธีการหาแบบง่ายๆนะครับก็คือการกด Easter Egg นะครับ ซึ่งตอนนี้ Easter Egg เขาก็ได้เอาออกไปแล้วนะครับ ไม่ใช่คลิปที่แล้วดิทุกคนคลิปที่ผมสอนทำโกโจ V2 นะครับ แต่ซึ่ง อัปเดตครั้งนี้ก็มี Easter Egg ด้วยนะครับแต่ผม แอดเขายังไม่บอกคำใบ้นะซึ่งคำใบ้ก็จะบอกพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งผมก็ลงวันนี้แหละนะครับทุกคน ผมอัดวันที่13นะครับแต่ลงวันที่14นะครับพอเราได้เลือดมาแล้วเนี่ย ให้เราไปที่เกาะใหม่เลยนะครับทุกคน แล้วก็ให้เราเอาของมาทำได้เลยนะครับ แล้วก็เอา Black Hair ด้วยนะทุกคน Black Hair ก็จะอยู่เกาะมารีนะครับ ซึ่งของก็ใช้ประมาณนี้นะครับไม่ได้เยอะมากนะ ก็จะใช้เป็น เลือดนะครับแล้วก็ ใช้เป็น Femto Mask นะครับผมแล้วก็เป็น Black Hair แล้วก็ เป็นไอแนวนี้นะครับ แล้วก็ผ้าคลุมนะครับผมนี่ของตามนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ gem อีก 100,000นะครับผมตังอีก100 ล้านนะครับผมพอเรามีของครบเราก็กด craft มาได้เลยนะครับเอา ผมขาดอะไรเนี่ย บัตร ตัวเมค Black Hair บัตเตอร์ ก็ครบนี่ทุกคน Orb Dark เอาโหลืมหนึ่งอย่างครับทุกคน Orb Dark ด้วยนะครับทุกคน Orb Dark นะครับผม นี่นะครับ Orb Dark เราก็ต้องใช้ด้วยนะ ประมาณนี้เลยนะครับ พอเรามีของครบแล้วกด craft มาได้เลยนะครับทุกคนเราก็จะได้หมัดกรีฟีดมานะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill ของหมัดนี้กันนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill ของหมัด Femto กันนะครับผมทุกคน ซึ่งอันนี้ผมอัพค่าหมัดประมาณนี้เลยนะครับทุกคน นี่นะผมก็อัพประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการต่อยธรรมดากันนะครับ นี่นะต่อยธรรมดาก็ประมาณนี้นะครับ skill Z อะ skill Z ทำไมผมโล้นอย่างนี้วะเนี่ย น่าจะเป็นการแปลงร่างเป็น Femto หรือเปล่านะครับหรือว่ากรีฟีดนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีเพลงด้วยนะน่าจะเป็นเพลงอัศวินรัตติกาลของพี่ยังโอมนะครับ นี่นะครับทุกคน ซึ่งมันก็เหมือนกับ map หมูหยองพีชอยู่นะทุกคนแต่ผมว่าอันนี้มันค่อนข้างเท่กว่าเลยนะครับ เรามาดู skill X skill X เป็นการปล่อยพายุนะครับผม ซึ่ง skill นี้ก็น่าจะฟาร์มดีนะครับ ซึ่งหมัดนี้นะครับผมทุกคนอยู่ในระดับ SSS นะครับผมก็คือโหดที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วนะครับ สำหรับหมัดนี้นะ tier แบบว่า Double S นั่นเองนะครับ skill C C เป็นการเรียกพายุสีดำๆอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งผมก็อาจจะไม่ได้เปิดเสียงนะเพราะว่าผมกลัวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ skill V skill V เป็นการเรียกหินลงมานะครับผม นี่เลยนะครับ skill B ล่ะ อุ้ย skill V นานอยู่เนี่ย อุ้ยอย่างโกงอ่ะหมัดเนี้ยทุกคน skill B น่าจะไม่มีนะครับ skill F ก็ไม่มีนะครับ ก็มี skill ประมาณนี้นะครับผม โคตรโกงอ่ะหมัดเนี้ยทุกคนผมบอกเลย อู้ แล้ว skill แบบอย่างนานนะครับผม โกงจริงนะสำหรับหมัดนี้นะครับ skill B ไม่มีใช่ไหมโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหมัด Femto หรือว่าหมัดของกรีฟีดนั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับ แล้วก็โกงมากๆนะครับ แนะนำให้รีบหากันนะครับทุกคน น่าจะโกงที่สุดในเกมแล้วนะครับสำหรับหมัดนี้ เป็น tier Double S นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมชอบมากๆก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อเวลาผมลงคลิปอะไรมันจะได้แจ้งเตือนนะครับผม โอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม